ที่พึ่งก็คือยาเสพติด
ครับครับ
นะครับสุดท้ายอย่างที่บอกก็ต้องเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมาเป็นผู้ค้าเพื่อจะหาผลต่างของกำไรนะมาซื้อเพื่อมาเสพ
ครับ ครับ
ครับ
มาเสพด้วยค้าด้วยไปใช้หนี้เขา
อ่า
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ถูกต้องโทษมาแต่ว่าเขาก็สำนึก
ครับ
บาปบุญคุณโทษนะครับก็อยากจะให้
ฮะฮะ ก็คืออาสาเลยขอมาพูดมาคุยกับน้องๆนะครับว่าพี่เนี่ยหลงผิดมาแล้วแล้วอย่างไรที่จะแก้ได้ปรับได้
น้องๆทั้งหลายบอกว่า ครับ บอกว่า มันผิดไปแล้ว อย่าให้น้องๆไปสัมผัสกับมันมันไม่ดียังไงเขาอยากจะมาพูดให้ฟัง
อืม ครับ
ซึ่งก็จะได้พบเห็นประสบการณ์ที่แท้จริง
อืมอืม
อันนี้ก็อาสาเลยครับ
อาสานะฮะ
ครับครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม หลักๆที่2อีกก็คือการทำนิทรรศการ
ครับ
นะครับที่บริเวณดังกล่าวก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเรือนจำทั้ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
นะครับทั้งสำนักงานพัฒนาชุมชนที่รับผิดชอบเรื่องกองทุนแม่
อืม
ของแผ่นดิน <coughs> นะครับแล้วก็ ที่ทำการปกครองจังหวัด นะครับรวมทั้งโรงเรียนที่เขาทำโรงเรียนสีขาว
ครับ อ๋อ
นะครับก็จะมาทำนิทรรศการ
ฮะ
ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน
ครับ
ก็จะมาเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำงานต่างๆเช่นงานปูนปั้น
ครับ
งานการวาดภาพ
ครับ
การกิจกรรมก็จะทำให้เด็กมีพื้นที่
คือพูดง่ายๆว่าไอ้กิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมของการเปิดพื้นที่เพื่อให้เยาวชนเนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
การใช้เวลา ใช่ ครับ
ไม่หลงเข้าไปในกระบวนการหรือไปมั่วสุมอยู่ในกลุ่มของยาเสพติด
ครับ
อืม
ในส่วนที่3เนี่ยเราก็จะทำต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทำเฉพาะวันยาเสพติดเราถือว่าเราทำเป็นสัปดาห์เลยคือเริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 25เราก็จะมีการจัด
ครับ
ดูแลกวดขันในเรื่องของสถานบริการ
ฮะ อ๋อ
นะครับ ร้านค้าจำหน่ายสุราร้านเกม
ครับ
หอพัก
ครับ
นะครับที่ท่านอาจารย์เคยไปตรวจกับผมหอพักแถวหน้า
อืม ครับ มัน
มหาวิทยาลัยราชภัฏนะ
ทั้งราชภัฏตอนนี้มีหลายที่หลายแห่งแล้ว
โอ้
โอ้เดี๋ยวนี้
ทีนี้มีมหาวิทยาลัยเยอะ
ครับ
โรงเรียนนะโรงเรียนยังมีบ้านพักให้เช่าอยู่หน้าโรงเรียนเลยครับ บางทีผมยังงงเลยว่าถ้าอาจารย์ฝ่ายปกครองมาตามผมบอกว่าไปดูช่วยดูแล้วไปจัดระเบียบหน่อยตอนนั้นเป็นในอำเภอเมืองอยู่ไปช่วยจัดระเบียบหน่อยเด็กมันมั่วสุมกันอยู่แน่นอนกัน
ฮะ ครับ ครับ อืม
5-6 คนอยู่เนี่ย
ฮะ
เอาเปิดประตูไปเป็นเด็กๆรุ่น
อืม
ม.4 ม.5 ม.6 เอง
ครับเคยไปเจออาจารย์
ครับ
บ้านก็ไม่อยู่ไกลนะแต่ทำไมผู้ปกครองให้มาอยู่หอพัก
ครับ จะปล่อยปล่อย
ครับครับ
พอมาอยู่หอพักเนี่ยมันไม่มีใครที่จะควบคุมดูแลเราก็วิงวอนท่านผู้ประกอบการนะ
ครับ
ในเรื่องของผู้ประกอบการหอพักนะว่าบางทีอย่าหวังแต่เพียงราย
ฮะ
อืม
ได้จาก
ครับ
ใช่
ค่าเช่า
ครับ
ใช่
เราก็ต้องทำตัวเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
อืม
ให้กับเขา
ครับ
มีเจ้าของหอพักหลายคนนะท่านปจ
ครับ
คือถ้าเจอเด็กมีพฤติกรรมไม่ดีนี่เขาให้ออกเลย
อ่า
ใช่
ผมก็ถามทำไม เขาบอกให้อยู่ไม่ได้หรอกถ้าอยู่แบบนี้มาทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต่อไปลูกหลานเขาล่ะคนข้างบ้านเขาที่มาเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ก็เอาเยี่ยงอย่าง
ครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะโอ้อันนี้ผมนับถือน้ำใจเลย
ครับ
คือ
บอกสุดยอดเลย
ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะว่าเยาวชนเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือลูกหลานของเรา
ครับ ใช่ครับ คือถ้าเขามองว่าไม่ใช่ลูก
ฮะ
เรา
ครับ
นะครับ แต่ไอพฤติกรรมที่มาเป็นต้นแบบนั่นแหละ
ครับ
ลูกหลานคุณที่อยู่ในละแวกนั้นล่ะเขาจะซึมซับไป
ก็จะเป็นต้นแบบให้กับลูกเราอ่ะ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะอาจารย์
ฮะ
ก็คือเพื่อนฝูงเนี่ย ต้องคอยระมัดระวังเพื่อนด้วยกันเอง
ครับ
นะฮะผมจำได้ว่าตอนลูกเรียนมัธยมเนี่ย เขาก็มาแอบบอกว่า
ครับ
เพื่อนเขาเนี่ย หนีโรงเรียนไปแล้วก็ไปกินเหล้ากันอยู่ในหอพักแถวๆหน้าโรงเรียน
อ๋อ
นะฮะเราก็ คือเขาบอกเองไม่ได้
ฮะ
เขามาบอกเราเราก็โทรหาครูประจำชั้น ครูประจำชั้นก็ไปตาม
ครับ
นะฮะก็แก้พฤติกรรมนั้นได้เลย คือต้องเร่งตั้งแต่ต้น
ต้องเร่งนะฮะต้องเร่ง
ครับเร่งตั้งแต่ต้นเลยแต่เพื่อนฝูงต้องดูแลซึ่งกันและกันไงฮะ
ครับ
ทุกคนตอนนี้ก็เรียนจบมหาลัยหมด บางคนจบโทแล้วด้วย
วันนั้นถ้าลูกเราไม่บอก
ครับ
เราไม่ได้แก้
ครับ
ไอ้กลุ่มพวกนั้น
เราก็ไม่รู้อนาคตเขา
ตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนยังไม่รู้
ครับ แต่ว่าคือเพื่อนฝูงก็ต้องดูเพื่อนฝูงด้วยกันเอง
ครับ
นะฮะผู้ปกครองบางทีดูไม่ทั่วถึง
ครับ
นะฮะเพื่อนกันรักกันเนี่ยต้องพยายาม
ฮะ
ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน นะฮะอันนี้สำคัญทีเดียว
พ่อแม่หลายคน
ครับ
บอกแม่ลูกมันจะเรียนจบไม่คือจบไม่ตามกำหนดนะจบช้าหน่อยก็ช่างมันเถอะอย่าให้มันไปตีรันฟันแทงอย่าให้มันไปติดยาอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
โอ้โหทุกคนนี่ภาวนาเดี๋ยวยิ่งส่งลูกไปเรียนไกลๆนะ
ครับ
คือปัญหามันตอนนี้คือเวลาโตขึ้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องไปเรียนในกรุงเทพเนี่ยท่านผจ.
ครับ ครับ
ครับ
ไปเรียนในจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ในแต่ละจังหวัดก็จะมีสถานศึกษา
ฮะ ครับ
อยู่แล้วเนี่ยไอ้ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะรองรับได้นะเพราะบางครั้งเนี่ยไอ้ความอยากจะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนใหญ่ๆแต่ว่าเขาไปอยู่กับใครไอ้เนี่ยความห่วงใยที่บางครั้งเนี่ยสังคมในชุมชนนั้นๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บางทีทำให้ลูกเราก็เสียไปเหมือนกัน
ครับแล้วก็โรงเรียนนี้ต้องไวฮะต้องฉับไว
ครับ
นักเรียนไม่มาโรงเรียนเนี่ยปั๊บโทรหาผู้ปกครองทันทีเดี๋ยวนี้สะดวกทำได้เร็ว
ยังมีอยู่เลยอาจารย์แบบนี้
มีฮะเราทำแต่ประจำ
ครับ
เราโทรทันทีเลยฮะ
ปัญหาเนี่ยปัญหาสังคมเนี่ยผมต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเลยเพราะอาจารย์กับผมเนี่ยเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง
ครับ
ท่านปจ.เองนี่ก็ไปตรวจสถานบริการเนี่ยเราจะสัมผัสพวกนี้ดี
ฮะ ฮะ
ในกรุงเทพในชีวิตเนี่ยมันแข่งขันกัน
ครับ
ครูเขาก็มีลูก
ครับ
บางทีเขาอยู่ฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งธนเขาไปสอนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
อีกซีกเลยนะ
ฮะ
หมดเวลาก็ไม่มีเวลาไปดูลูกชาวบ้านแล้วไอ้ตัวเองก็ต้องวิ่งกลับไปรับลูก
ฮะ ฮะ
ไอ้เด็กที่ไปอยู่ในกรุงเทพแล้วมันไม่มีคนดูแลอาจารย์
ครับ
ไอ้พ่อแม่ก็บอกว่าให้โรงเรียนให้ครูดู
ครับ
ไอ้ครูก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ลูกฉันคนเดียวก็ต้องช่วยกันดูแต่สุดท้ายคือมันไปเช่าหออยู่
ครับนะ ครับ ครับ
มันก็ไปมั่วไปสุมอยู่สุดท้ายครูก็ไม่ได้ดูก็ดูในช่วงเวลาเรียน
ครับ
หมดจากนั้นก็ต่างคนต่างไปละครูก็ไปทำหน้าที่ของครูไปรับลูกอะไรต่างๆไอ้ทั้งนี้นี่แหละที่กำลังสร้างปัญหาเนี่ยตีกันบ้างยิงปืนกันบ้าง
ครับ นะ
วันนี้ผมว่าเราต้องมานั่งทบทวนกันเยอะนะเพราะว่าบางทีโรงเรียนเนี่ยผมดูแล้วบางทีมันโรงเรียนมันขนาดใหญ่มันก็ใหญ่จริงๆ
ครับ
ครับ
ใช่
3,000 คนใช่ไหมครับ3,000
ครับ
คน 3,000 คน1,000
ครับ
2,000 กว่าพันกว่า
ปัญหาที่เจอเนี่ยมันอย่างเงี้ยท่านผจ.เพราะมีปัญหาบอกนู่นไปบอกครูผู้ปกครอง
ครับ ฮะ
โอ้โหแล้วเด็ก 3,000 คนมันให้ครูผู้ปกครองมันมีกี่คน
แล้วผู้ปกครองเนี่ยก็ค่านิยมคือต้องการส่งลูกมาเรียนในเมืองเพราะเชื่อว่าโรงเรียนในเมืองสอนดี
ใช่ จะดูแลดี
แล้วลูกก็จะได้รับการดูแลดีมีอนาคตที่ดีมีงานทำที่ดีสอบเรียนต่อที่อื่นได้ดี
ครับ
ก็มากันเต็มที่ก็มาสู่โรงเรียนบ้านอยู่ไกลอยู่แก่งกระจานบ้างอยู่ท่ายางหุบเฉลาบ้าง
ฮะ ครับครับ
<coughs> ต้องมาเช่าหอพักนอน
อืม
พอมาเช่าหอพักนอนก็ห่างหูห่างตาคนพ่อเป็นพ่อเป็นแม่
ใช่ ครับ
ก็มาอยู่กันในเพื่อนวัยรุ่นก็ชวนกันไป
ยกประเด็นวันนี้ที่เป็นข่าวเลยเนี่ยไอ้ที่ไปมั่วสุมสวิงกิ้งเนี่ยมาจากโรงเรียนดัง5โรงเรียน
อ่า ครับ ค่าโรงเรียน
5โรงเรียนวันนี้ต้องฟ้องต่อสังคมหน่อย
ที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับพอไม่เข้าห้องเรียนปุ๊บเนี่ยเราโทรถ้าไม่รับ
ฮะ
ส่ง SMS
อืม
ใช้เน็ตส่งเลยฮะส่ง SMS
ครับ
และถ้ายังติดต่อไม่ได้ไม่ติดต่อกลับมาตามเลย
อืม
เอารถไปที่บ้านเลย
โอ้โห
นั่งรถไปที่บ้านเลย
นี่พ่อพระจริงๆเลยนะถึงขั้นนี้นะ
นะ นะไม่ใช่พ่อพระลองทำดูที่ว่าได้ผลไหม
ตอนผมเด็กๆก็ต้องอย่างนี้นะ
อืม อ่ะ
นะฮะ
ผมไปเรียนโรงเรียนถ้าวันไหนไม่ได้ไปเราปวดแป๊บเดียว10
ครับ
โมงนี่มีโทรศัพท์มาบ้านแล้ว
ครับ
ครับ
อาจารย์บอกว่าทำไมลูกไม่ไปเรียนพูดถึงพ่อเลยนะครับแล้วพอสุดสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีบันทึก
อืม
<coughs> รายงานความประพฤติเขาเรียกสมุด
ครับครับ
bad note เนี่ย
ฮะ
bad note จะเขียนไว้เลยว่าโดนตัดแต้มเท่าไหร่เพราะว่าความประพฤติอะไร
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็จะบังคับให้ ผู้ปกครองต้องเซ็นกลับมาด้วย ดังนั้นเราปลดไม่ได้ผู้ปกครองต้องรู้ว่าครูรายงานความประพฤติของเราไปอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็
อืม
กลับมานี่ถ้าโดนสลักมาอย่างนี้ต้องโดนไม้แน่นอน
ครับ
เรียกว่าง่ายๆนะอาจารย์นะ
ครับ
ทำผิดนี่นะ
ฮะ
ให้ครูลงโทษ
ครับ
2 เท่าก็ได้
ครับ
แต่อย่าบอกพ่อผมนะ
ครับ
<laughs> อย่าบอกแม่ผมันะ
ม นเป็นเรื่องใหญ่
บอกพ่อเนี่ยอาจจะโดนลำแข้งซ้ำ
ครับ
ชุดใหญ่
บอกแม่เนี่ยอาจจะถูกตัดค่าขนมเหลือน้อยอะไรอย่างนี้นะ
แต่ผมว่าไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะผมว่ามันสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขาพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ที่เขาดูลูก
ความรับผิดชอบ
เ
ของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
ขาได้คนคุณภาพนะ
กับความรับผิดชอบของคนที่เป็นครูอาจารย์ในสมัยก่อนมันต่างกันสมัยนี้ที่ผมบอกเลย
ครับ ฮะ ครับ
ยิ่งในชุมชนใหญ่ๆนี่นะ
ครับ
ความแข่งขันในเรื่องของการอยู่รอดเนี่ย
ฮะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นี่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เข้ามาจะแก้ปัญหายังไงนักเรียนตีกันก็บอกก็ให้มันยุบรวมมันเป็นโรงเรียนเดียวกันมันใช้เป็นชื่อโรงเรียนเดียวกันซะก็หมดเรื่อง
อืมก็ตีกันอีกก็แยกแผนก
แยกแผนก
ผมอยู่
ถ้าจะตีก็ตีอยู่ดีอะ
เมื่อปีที่แล้วผมอยู่ปทุม
ครับ
โอ้นั่นก็ราชาของการตีกันเลย
ใช่ฮะ
นะฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เทคนิคปทุมธานี
ครับ
ครับ
นะครับขออนุญาตต้องเอ่ยชื่อ
อืม
ฮะ
ก็จะมาเป็นคู่อริกันกับ
ครับ
โรงเรียนช่างกลดอนเมือง
โรงเรียน ครับ
อืมอืม
ก็จะพอเปิดเทอมนี่เราต้องจัดทั้งตำรวจทั้งอส.ต้องไปยืนเฝ้าตามป้ายรถเมล์ตามวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ต้องอบรมแท็กซี่ให้ช่วยกันสังเกต
ฮะ
โอ้โห
นี่มันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เมื่อสักครู่เราคุยไปแต่ผมไม่อยากข้ามตรงนี้ไป
ครับ
ก็คือบางทีที่ท่านผจ.บอกว่าวันนี้จริงๆโรงเรียนครู หรือในหลายๆส่วนมันต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน
ครับ
พอมีปัญหาอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นู่นไปที่อาจารย์ผู้ปกครอง
ครับ
โน่นไปที่อาจารย์ผู้ปกครอง
ฮะ
และไอ้ครูคนที่บอกให้ไปที่อาจารย์ผู้ปกครองเนี่ยเป็นครูหรือเปล่า
ครับ
ปัญหาจะโยนกันอยู่วันนี้
ครับ
นะครับบางวันเนี่ยบางเคสเกิดเหตุยิงกันตายก็ถามทำไม ครูผู้ปกครองพาเด็กไปดูงานโอ้โหนี่ไม่มีครูผู้ปกครองอยู่แค่คนเดียวนี่นะ
ครับ
มันถึงได้เกิดเหตุเห็นไหม
ฮะ
คือโยนปัญหาออกจากตัวแล้วไม่ช่วยกัน
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหา
ครับ
และเรามักจะเจอ
ฮะ
พอมีคดีพยายามนะ อย่าเอ่ยชื่อได้ไหม
ฮะ
ข่าวนี้ไม่ออกได้ไหม
ครับ
แต่ถึงเวลาคุณโยนไปครูผู้ปกครองไปครูผู้ปกครอง
ครับ ฮะ
แล้วมันพอปิดไปอย่างเงี้ยเหตุมันก็จะบานขึ้นไปเรื่อยนะครับคือแต่ถ้าบางทีผมมามองในแง่ของความเป็นสื่อมวลชนนะ
ครับ
พอบอกปังไปเลยนะ
ฮะ
โรงเรียนนี้ โอ้โหทั้งโรงเรียนนี่ถามว่าเต้นไหม
ครับ
ก็เป็นครูอยู่โรงเรียนนี้
ครับ
ต่อไปนี้ต้องช่วยกัน
ครับ
ถ้าไม่ช่วยกันผมถามว่าปิดกันมากี่ครั้ง
ครับ
ปิดมาแล้วพอมันเกิดคุณก็บอกเนี่ยครูผู้ปกครองครูผู้ปกครอง
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เสียชื่อก็ครูทุกคนต้องช่วยกัน
ครับคือ
ฝ่ายบริหารก็ต้องช่วยกัน
ผมอยู่เทคนิคเนี่ยก็จะเดินผ่านห้องน้ำ
ครับ
เข้าบ้าน
ฮะ
ทุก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 อะไรอ่ะ เดินบ่อยอ่ะก็ต้องผ่านห้องน้ำก็ปรากฏว่าเด็กจะเข้าไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำ
ฮะ ครับ
พอเราเห็นเด็กสูบบุหรี่ปุ๊บเราก็ต้องบอก
อืม
ยึดบุหรี่ยึดไม้ขีดยึดไฟแช็ก
อืม ครับ ฮะ
ทุกอย่าง
ครับ
ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ในที่สุดวันหนึ่งเด็กเขาก็มาหาผมที่บ้าน
ครับ
เขามาบอกผมว่าผมเลิกสูบบุหรี่แล้วครับ
ครับ
ถามว่าทำไมเลิก
อ๋อนึกมาบอกว่าอาจารย์ขอยืมลืมมา
ไม่ใช่เขาบอกเลิกสูบบุหรี่แล้วถามว่าทำไมเลิก
ฮะ
เขาบอกว่ารำคาญอาจารย์ จี้อยู่ทุกวันนะฮะจี้จนเลิกอะฮะ
จนมันละอาย
มันละอายไม่ทำแต่จริงๆมันได้ประโยชน์ถูกไหม
โอ้โห นี่สุดยอดสุดยอด
รุ่นผมมันเด็กๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
เล่าให้อาจารย์สุพลฟัง
ครับ
ผมเรียนโรงเรียนฝรั่งโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ย
ครับฮะ
พวกอาจารย์พวก brother เนี่ยเขาจะต้องเดินไปดูแล้วผมก็มานึกถึงวันนี้เอ๊ะทำไมเขาถึงทำห้องน้ำไม่กั้นทึบขึ้นไปถึงข้างบนเขาทำเป็นตะแกรง
ก็จะต้องโปร่ง ครับ
ให้มองเห็น
เพราะเขาดูควัน
อ๋
ใช่ฮะ
ว่าห้องไหนแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำใช่ไหมฮะ
อ ครับมันจะมีควัน
ห้องไหนเข้าไปนานๆไปลอกการบ้าน
ครับ อืม
ว่าไม่มีการบ้านส่งกูเข้าไปนั่งลอกในห้องน้ำผมก็
ครับ
คนรุ่นเก่าๆเขามีเทคนิคนะเขามีวิธีการนะ
เขาจะมีวิ ธีการ
แล้วถ้าเราไปสายเนี่ยเขาจะให้ยืนอยู่ด้านหน้าจดชื่อ
ครับ
แล้วเย็นต้องมาท่องศัพท์หรือท่อง
ครับ
conversation บท
ครับ
อืม
สนทนาภาษาอังกฤษ มันก็คือการลงโทษที่เราได้รับประโยชน์นะใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนเขาทำอย่างนี้นะเพราะอาจจะผู้คนไม่เยอะแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงแต่วันนี้เนี่ยพอโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ค่านิยมคือส่งลูกมาเรียนในเมือง
ฮะ ครับ ครับ
ก็ห่างตาพ่อแม่
อืมอืม
ครูก็ดูไม่ทั่วถึงต้องยอมรับ
อืม อืม
แล้วถามว่าโรงเรียนในเมืองเนี่ยภาพเอเวอเรจในการ เฉลี่ยเนี่ยผลการเรียนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีสู้โรงเรียนเล็กๆตามบ้านนอกไม่ได้
ครับ
นะฮะ <coughs> เด็กผมยอมรับว่าเด็กโรงเรียนขนาดใหญ่มันจะมีที่เป็น elite ก็ elite เลยขึ้นไปสูงโด่งเลยคะแนน
ครับ สูงเลยฮะ
โดดไปเลย
ดีมาก
ครับ
แต่ในระดับกลางๆผมว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ครูเขาเอาใจใส่
ครับ
ประจำอำเภอ
เขาดูแลได้ทั่วถึงกว่านี่ต้องทำความเข้าใจกันกับผู้ปกครองไม่ใช่
อืม ครับครับ
ว่าวันนี้เราอยากได้ลูกเป็นเด็กเรียนเก่ง
ฮะ
หรืออยากได้กลางๆแล้วดีด้วย
อืม
แล้วเด็กเก่งดีสุขเนี่ย
ครับ
เราต้องการอย่างนี้
ครับ
มากกว่าเด็กที่เก่งอย่างเดียวอ่ะใช่ไหมครับเราไม่ดีแล้วชีวิตก็ไม่เป็นสุขด้วย
ครับ แต่ไอ้บางเป้าหมายที่ผู้ปกครองต้องการบางที
ครับ
มัน มันมีความเสี่ยง
ใช่ครับ
มันมีความเสี่ยงว่าเขาจะไป แตกออกข้างทางแยกออกข้างทางตรงไหนแล้วตอนไหนเราไม่รู้เนี่ย
ครับ
แล้วถ้าดึงไม่กลับกูไม่กลับตะเลิดไปเลย
ครับ
อันตรายเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
แล้วก็สิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากที่สุดก็คือผู้ใหญ่
อันตรายเหมือนกัน ครับ
ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีผมบอกเลยว่าผู้ใหญ่ที่ดีเนี่ย แล้วก็ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
วันนี้จากโจทย์เมื่อเช้าเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยไอ้ที่ไปมั่วสุมแทนที่จะเข้าโรงเรียนก็ไปเช่าโรงแรมม่านรูดเนี่ยนะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เราเริ่มเห็นละหนึ่งชาวบ้านทนดูพฤติกรรมไม่ได้
ครับ นะเขามีผู้ใหญ่ที่ดีนะ
ผู้ใหญ่ที่ดี
ครับ
ชุมชนที่ดี
ครับ
เรากำลังอยากได้สองก็คือผู้ประกอบการที่ดีเห็นไหมเหมือนกับที่เราพูดไปในส่วนของ
ครับ
หอพัก
ครับ
อย่าหวังแต่รายได้อย่างเดียว
ครับ
เด็กๆเยาวชนที่มาเนี่ยร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมันก็คือลูกหลานของคนไทยนี่แหละ
ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ข้อสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
คราวนี้จังหวัดเพชรบุรีนะฮะผมว่ามันจะมีโรงแรมม่านรูดเกือบทุกซอยเลย มันแน่นมากมันเยอะมาก
มันจะเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งม่านรูดหรือเปล่า
ทีนี้ ครับทีนี้การอนุญาตเนี่ย การอนุญาตบางทีต้องพิจารณานะ
ครับ
เพราะว่าโรงแรมลักษณะนี้
ตอนนี้มันก็มีสองแบบก็คือ
ครับ
โรงแรมที่ได้รับอนุญาตโดยถูกกฎหมาย
ครับ
ครับ
กับที่ลักลอบแล้วก็แอบไอ้นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะท่านปจ
ครับ
คือต้องจัดการกันอย่างเด็ดขาดต้องใช้กฎหมาย เพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยในสังคมเราจะยิ่งหนักขึ้นจะยิ่งลำบากขึ้น
ครับ ครับ
เด็กจะไม่รู้ว่าดีอะไรไม่ดี
สมัยก่อนเห็นราคาข้าวดีผมนึกว่าเขาสร้างให้ชาวนาไปพักกินข้าวกลางวัน
<laughs> โอ้
เพราะโรงแรมบางที่มันอยู่ติดทุ่งนาเลยมันอยู่ในนาเลยมึงใครจะไปพัก
ครับ อยู่บางที่ที่อยู่กลางนาจริงนะ <laughs> อย่างที่ทะยานมีอยู่แห่งนี้ขับรถไว้อยู่กลางนา
ผมก็เห็นผม
โอ้
ทางไปวัดคงข่อย
ก็ยังเอ๊ะแล้วมันจะมีคนไปพักอะ
อ่า
อ้าวปรากฏว่ามีคนหลบไป
คือตอนนั้นคือมองว่าโอ้ข้าวราคาดีนะ
ครับ
ชาวนาอาจจะห่อข้าวมาแล้วไปนั่งกินอยู่ในโรงแรมแอร์เย็น
แล้วก็มันเป็นโรงแรมที่มีขนาดเล็กแล้วก็
ๆก็อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามันมีอะไรอ่ะ มีแหล่งที่จะจูง
ครับ ครับ
ให้พวกนี้เข้าไป
มันจะเป็นทั้งสามเรื่องนะฮะหนึ่งก็คือยาเสพติด
โรงแรมแล้วก็สถานบริการพวกสถานบริการนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
ร้านห้ามจำหน่ายเหล้าจำหน่ายบุหรี่
ครับ
ใกล้วัดใกล้โรงเรียนโอ้ไปซื้ออยู่ห่าง200 เมตรบอกขายไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนสุดท้ายไปซื้อได้ที่ไหนรู้ไหม
ฮะ
ไอ้ร้านสะดวกซื้อหน้าวัด
<laughs> ก็มีอยู่เยอะทีเดียวทีนี้การที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยฮะมันจะต้องควบคุมโดยกฎหมายไงจริงๆกฎหมายเข้มงวดนะ
ฮะ ครับ
เรื่องโรงแรมเรื่องอะไรเนี่ย
การบังคับใช้กฎหมายผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องเข้มงวดตรวจตรา
ครับเข้มงวดฮะ ห่างจากสถานศึกษาเท่าไหร่ห่างจากวัดเท่าไหร่อะไรต่ออะไรทั้งหลาย
ครับ
แต่ผมก็ยังสงสัยว่ามันโผล่ขึ้นมาได้ไง อันนี้ต้องดูนะฮะใครที่อนุญาตใครที่ต้องรับผิดชอบ
ต้องพูดเลยผมเคยเข้าไปนะเขาขายเป็นเวลาท่านปจ
ครับ
เวลาไอ้นี่เข้าไปซื้อเขาบอกพอจะซื้อสุราเขาบอกไม่เอาบิลจะไม่เอาบิลได้ไหม
ครับ
ถ้าเอาบิลขายไม่ได้
เพราะ
อ้าว
เวลาห้าม
มันมีเวลาในบิลไง
ครับใช่ฮะใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าไม่เอาบิลขายให้
ใช่
มีอย่างนี้เหมือนกันนะ <laughs> ผมเจอมาแล้ว
ครับ
ไอตัวนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ในเรื่องของการอนุญาตเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วทั่วไปเนี่ยเมื่อขออนุญาตเนี่ยก็จะถูกแทบทั้งหมด
ครับ
ครับ
นะครับก็คือ
ครับ
ต้องอยู่ห่างจากโรงเรียนเท่านี้วัดเท่านี้นะครับจะต้องมีจำนวนห้องมี
อืม ครับ
ระบบปลอดภัยอย่างไร
ฮะ
มีการอนุญาตตามพรบควบคุมอาคารอย่างไร
ครับ
ครับ
เบื้องต้นนี่จะถูกหมด
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือเมื่อได้รับอนุญาตไปแล้วเนี่ย
นี่
จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
และคนที่จะต้องมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลบังคับใช้กฎหมายก็ต้อง
อ๋อ ครับอืมอืม
ดูให้ละเอียด บางครั้งเนี่ยมันไม่ทั่วถึงเพราะโดยภารกิจงานคนที่หน้าที่ในการดูแลตามพระราชบัญญัติโรงแรมเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
อำเภอจังหวัด
ครับ
อำเภอ
นะครับก็จะเป็นหลักในตัวนี้
ครับ ครับ
ตอนนี้
ก็คงจะต้องหาโอกาสมาคุยกันนะเพราะเรื่องนี้น่าสนใจนะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดครับผู้ฟังครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านปลัดจังหวัดท่านดร.ไกรบุญบันดาลนะครับที่มาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ผม3คนต้องจากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ